ช่วงนี้ราคาข้าวเปลือกเจ้าปรับลดลงเรื่อยนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับปรับขึ้นก็ปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับจะทำยังไงนะครับช่วงนี้ราคาถูกผลผลิตก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวอีกแล้วนะครับอีกสองเดือนข้างหน้านะครับจะทำยังไงจะได้ผลผลิตที่สูงครับแนวโน้มราคาข้าวเปลือกจะปรับขึ้นหรือปรับลงอีกอย่างต่อเนื่องหรือไม่นะครับต้องรอติดตามชมราคาข้าวเปลือกประจำวันจันทร์ที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับรอติดตามชมครับพี่น้องครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับพบกับช่องBanBan OnTour นะครับวันนี้นะครับผมพามาเยี่ยมชมแปลงนาของคุณลุงนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเป็นข้าวพันธุ์กขแปดห้าครับพี่น้องครับข้าวกขแปดห้าเนี่ยครับอายุการเก็บเกี่ยวนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าวันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันครับถ้าเปรียบเทียบนะครับก็เหมือนกับข้าวกขสิบห้าและข้าวหอมมะลินะครับนี่นะครับรวงนะครับข้าวเต็มรวงนะครับเม็ดเต็มนะครับของคุณลุงนี่ครับนาของคุณลุงทำได้สวยงามมากนะครับ ข้าวกขแปดห้านะครับเป็นข้าวเจ้าพื้นแข็งนะครับให้ผลผลิตสูงครับพี่น้องครับมาดูลักษณะของข้าวกขแปดห้าครับพี่น้องครับเป็นข้าวเจ้าไม่ไวต่อช่วงแสงปลูกได้ทั้งนาปีและนาปรังครับความสูงหนึ่งร้อยสี่เซนติเมตรนะครับกอตั้งลำต้นแข็งใบสีเขียวเข้มใบธงตั้งนะครับพี่น้องครับอายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยสิบห้าวันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ ข้าวกขแปดห้านะครับ ผลผลิตนะครับต่อไร่นะครับแปดร้อยหกสิบสองกิโลกรัมต่อไร่นะครับ ลักษณะของเมล็ด ข้าวกขแปดห้านะครับเม็ดเรียวยาวข้าวกขแปดห้านะครับให้ผลผลิตที่สูงครับพี่น้องครับค่อนข้างต้านทานต่อเพลี้ยนะครับกระโดดสีน้ำตาลและโรคไหม้นะครับข้าวกขแปดห้านะครับค่อนข้างอ่อนแอต่อโรคขอบใบแห้งนะครับ ทนต่อสภาพอากาศเย็น พื้นนาแห่งนี้นะครับคุณลุงจะ ทำการเพาะปลูกข้าวกขแปดห้านะครับปีละสองครั้งครับพี่น้องครับ ถ้าช่วงนี้นะครับอีกประมาณไม่เกินสิบห้าวันนะคุณลุงก็จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับแล้วก็จะพัก นาไว้สักประมาณหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ไถกลบตอซังข้าวนะครับแล้วก็ มาหว่านนะครับในช่วงประมาณเดือนธันวาคมก็ช่วงนี้นะครับ ประเทศไทยเราก็จะมีอากาศหนาวนะครับอากาศเย็นนะครับข้าวพันธุ์ชนิดนี้นะครับก็จะมีลักษณะทนต่ออากาศเย็นนะครับให้ผลผลิตที่สูงครับพี่น้องครับอีกไม่กี่วันก็ได้เกี่ยวแล้วครับก็คุณลุงบอกว่าจะเกี่ยวประมาณอีกประมาณสิบห้าวันนะครับถึงจะเกี่ยวได้นะครับช่วงนี้นะครับคุณลุงก็เร่งนะครับ ผันน้ำออกจาก นาข้าวนะครับ ช่วงนี้นะครับคุณลุงบอกว่าจะต้องเอาน้ำออกจากนานะครับแล้วก็มันดูหนูนะครับพี่น้องครับถ้าเอาน้ำออกจาก นาหมดแล้วนะครับคุณลุงก็มันดูตรวจตราแปลงนานะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ดูนะครับน้ำแห้งในทุ่งนาหมดแล้วนะครับหนูก็จะเข้ามากินข้าวนะครับจะทำให้ได้ผลผลิตน้อยแล้วก็ทำให้ผลผลิตเสียหายครับพี่น้องครับ เพราะว่าในแต่ละปีนะครับการลงทุนทำนานะครับใช้ ทุนเป็นจำนวนมากนะครับปีนี้คุณลุงก็ประหยัดปุ๋ยไปได้หลายกระสอบครับเพราะว่าคุณลุงใช้วิธีนะครับไถกลบตอซังข้าวนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับจะมีโดรนนะครับเขามารับจ้างนะครับหว่านปุ๋ยนะครับแล้วก็หว่านพันธุ์ข้าวนะครับซึ่งทำให้ประหยัดนะครับพันธุ์ข้าวแล้วก็ประหยัดปุ๋ยแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะครับคุณลุงเล่าถึงการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับในการเก็บเกี่ยวข้าวให้ได้ผลผลิตสูงคุณภาพดีแล้วก็มีกำไรนะครับคุณลุงเคยเจอปัญหาที่การเก็บเกี่ยวไม่ทันนะครับหลายคนอาจบอกว่าคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าเราเก็บเกี่ยวข้าวไม่ถูกวิธีรายได้อาจหายไปอย่างน่าเสียดายและก็ขาดทุนในแต่ละปีครับการเก็บเกี่ยวข้าวไม่ทันอาจทำให้ผลผลิตน้อยนะครับลุงบอกว่าคุณภาพลดลงนะครับทั้งที่เราใช้ปุ๋ยนะครับหว่านบำรุงรักษาต้นข้าวมาประมาณสามเดือนนะครับถ้าเกิดว่าเราเก็บเกี่ยวข้าวไม่ทันหรือเก็บเกี่ยวข้าวไม่ดีนะครับคุณภาพก็จะลดลงนะครับข้าวแห้งนะครับและเม็ดลีบง่ายนะครับยิ่งช่วงเก็บเกี่ยวนะครับข้าวอาจร่วงหล่นครับลุงบอกว่าข้าวถ้าเราไว้แห้งเกินไปนะครับข้าวก็จะร่วงหล่นนะครับกรอบนะครับทำให้กำไรที่ควรได้ยิ่งหายไปอีกนี่นะครับก็ทำนาเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะครับต้องดูแลตั้งแต่หว่านนะครับตั้งแต่ข้าวตั้งท้องนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ออกรวงนะครับดูน้ำในแปลงนาดูวัชพืชนะครับแล้วก็ดูนกดูหนูในช่วงที่ข้าวออกรวงนะครับนี่ครับเป็นที่สำคัญมากนะครับช่วงที่ข้าวออกรวงนะครับนกก็จะมากินข้าวในช่วงออกรวงหนูก็มากัดต้นข้าวแล้วก็เมล็ดข้าวนะครับ ตั้งแต่ข้าวตั้งท้องนะครับออกรวงนะครับคุณลุงก็จะเดินตรวจตาแปลงนานะครับทุกวันเช้าเย็นนะครับก็จะก่อนการเก็บเกี่ยวนะครับตรวจดูนะครับว่าน้ำในแปลงนาของเรานะครับแห้งหมดไหมนะครับพื้นนาที่เท่ากันนะครับข้าวก็จะสุกพร้อมกันครับพี่น้องครับแต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่นาไม่เท่ากันนะครับข้าวก็จะสุกไม่พร้อมกันเพราะฉะนั้นการระบายน้ำนะครับถ้าพื้นที่นาเท่ากันนะครับจะระบายน้ำออกหมดนะครับนาข้าวก็จะแห้งไวนะครับแล้วก็ข้าวก็สุกพร้อมกันแต่ถ้าพื้นนานะครับลุงบอกว่าพื้นนาไม่เท่ากันนะครับการระบายน้ำนะครับออกไม่หมดนะครับข้าวก็จะไม่สุกพร้อมกันแล้วก็ต้องรอการเก็บเกี่ยวให้พร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวที่สุกก่อนนะครับข้าวก็อาจจะหลุดร่วงก่อนที่ พื้นที่ที่ท่วมขังก็ได้นะครับการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับคุณลุงบอกว่ามีอยู่สอง หลักนะครับถ้าเกิดว่าเราเก็บเกี่ยวเร็วไปนะครับเมล็ดข้าวจะเบาเพราะสะสมแป้งไม่เต็มที่นะครับข้าวมีความชื้นสูงนะครับหากลดความชื้นไม่ทันเนี่ยนะครับเราไปขายก็ราคาก็จะลดลงครับข้าวอาจเสื่อมคุณภาพข้าวจะหักง่ายมีเมล็ดเขียวอ่อนปะปนกันแล้วก็คุณภาพการสีข้าวต่ำครับพี่น้องครับขายไม่ได้ราคาโรงสีก็จะหัก นะครับความชื้นนะครับแล้วก็คุณภาพข้าว การเก็บเกี่ยวข้าวช้าไปนะครับผลผลิตข้าวก็จะสูญเสียเพราะข้าวแห้งกรอบและร่วงหล่นครับพี่น้องครับรวมทั้งมีนกนะครับมีหนูนะครับแมลงจะเข้ามาทำลายรวงข้าวนะครับ คุณภาพการสีก็จะต่ำนะเวลาไปขายนะเพราะเมล็ดข้าวจะแตกหักกรอบง่ายร้าวนะครับพี่น้องครับหากรวงข้าวแช่น้ำจะทำให้เกิดเมล็ดงอกนะครับการเก็บเกี่ยวข้าวในเวลาที่เหมาะสมนะครับ ไม่เพียงแค่ได้ผลผลิตมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังช่วยให้ข้าวที่มีนะครับได้มีคุณภาพที่ดีนะครับพร้อมสร้างกำไรให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับพี่น้องครับ ผมต้องขอขอบคุณคุณลุงนะครับที่ ให้ความรู้นะครับแล้วก็แชร์ความรู้ในการทำนาข้าวนะครับหว่านข้าวนะครับตลอดทั้งการเก็บเกี่ยวข้าวทำยังไงให้ได้ผลผลิตที่สูงนะครับช่วงนี้นะครับราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับลดลงติดต่อกันหลายสัปดาห์แล้วครับพี่น้องครับวันนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ทางจังหวัดสุโขทัยนะครับและจังหวัดลพบุรีนะครับวันนี้นะครับส่งข่าวคอมเมนต์มาพูดคุยนะครับ ข้าวที่รับซื้อนะครับหน้าโรงสีนะครับรับซื้อตันละนะครับ หกพันห้าร้อย บาทถึง เจ็ดพัน บาทต่อตันครับที่จังหวัดสุโขทัยแล้วก็ลพบุรีนะครับรับซื้อตันละ เจ็ดพัน บาทนะครับที่หน้าโรงสีครับพี่น้องครับเมื่อวันศุกร์ที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมานะครับข้าวเปลือกเจ้านะครับขยับ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับก็ราคาก็ขยับขึ้นไม่มากนักนะครับก็การรับซื้อแต่ละโรงสีนะครับแต่ละพื้นที่จะรับซื้อไม่เท่ากันกับราคากลางนะครับราคากลางก็กำหนดไว้ในช่วงการรับซื้อนะครับ อีกสองเดือนข้างหน้านะครับข้าวนาปีนะครับข้าวนาปรังที่ทำช่วงนี้นะครับ ที่อายุสั้นนะครับก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วนะครับต้องรอดูว่าราคาจะปรับขึ้นหรือลดลงครับพี่น้องครับจากนี้ไปนะครับราคาข้าวเปลือกนะครับ วันจันทร์ที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับว่าราคาขึ้นหรือลงนะครับติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวผมก็จะนำข่าวมาแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้รับทราบต่อไปครับพี่น้องครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยครับสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ